รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Modern Mom.
สวัสดีค่ะ พบกับซินดี้และรายการ Modern Mom เพื่อสมดุลชีวิตของคุณแม่ยุคใหม่ ทุกเช้าวันเสาร์ยกเว้นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนะคะ คุณผู้ชมคะ ท่ามกลางของกระแสประชาคมอาเซียนหรือ เอ อี ซี จึงทำให้ภาษาอังกฤษเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากยิ่งขึ้น ในฐานะเป็นคุณพ่อคุณแม่ เราสามารถเตรียมความพร้อมในเรื่องของภาษาให้กับลูก ยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะเริ่มทำนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะซินดี้มีเทคนิคการสอนลูกสองภาษามาฝาก แต่ตอนนี้ไปชมไฮไลท์กันก่อนค่ะ
คุณแม่มักจะต้องเผชิญกับปัญหาหน้าท้องลาย ซึ่งนับว่าเป็นปัญหาผิวพรรณที่น่าหวั่นใจอยู่ไม่น้อยใช่ไหมล่ะคะ แต่เราจะดูแลผิวพรรณอย่างไรเพื่อลดความกังวลใจให้กับคุณแม่ตั้งครรภ์
ฝรั่งเกาะลาว The สิบแปดมงกุฎ soup The dried ต้มยำ
การเลือกของใช้ให้ลูกรักนั้นสำคัญเป็นอย่างมากเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ควรที่จะทราบนะคะว่าของใช้เด็กที่ดีและก็มีคุณภาพนั้นเป็นอย่างไร
Hi guys, and we want to welcome you back to Bangkok Chuan Chim. And today we are here at Wat Phra Chetupon Wimon Mangkhalaram Rajawaramahawihan, or what we know as Wat Po.
คุณพ่อคุณแม่บางท่านอาจจะมีความกังวลบ้างในเรื่องของภาษาอังกฤษของตัวเองใช่ไหมคะ เช่น พื้นฐานภาษาอังกฤษอาจจะไม่แข็งแรง หรือว่าประสบการณ์การพูด กลัวว่าสำเนียงจะเหมือนต้นแบบไม่ได้ หรือบางคนนะคะอ่านและเข้าใจสามารถเขียนได้ แต่พูดไม่ได้เพราะนึกคำไม่ออก หรือว่ากลัวที่จะพูดผิดบ้าง ก็เลยมีความกลัวกลัวกล้าๆนะคะ ที่จะสอนลูกให้พูดภาษาอังกฤษโดยใช้ตัวเองเป็นคุณครู ก็เลยไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรแบบไหนดีค่ะ การสอนให้ลูกของเราพูดได้หลายภาษาก็จะมีหลากหลายวิธีด้วยกัน หากคุณพ่อคุณแม่ลองค้นคว้าหาข้อมูล ก็จะพบว่าแต่ละครอบครัวก็จะมีวิธีเคล็ดลับและกลยุทธ์ที่แตกต่างกันออกไป แต่ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่จะเลือกวิธีไหนในการสอนให้ลูกพูดได้หลายภาษา สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันและก็ไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือ ลูกของเราชอบความสม่ำเสมอ ความคุ้นเคย และก็ความเคยชินนั่นเองค่ะ ซินดี้เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีความกังวลในเรื่องของพื้นฐานภาษาอังกฤษที่อาจจะไม่แข็งแรงทั้งคู่นะคะ แต่ด้วยความที่รักลูก คุณพ่อคุณแม่ย่อมมอบสิ่งดีๆให้กับลูกได้เสมอค่ะ วิธีการเริ่มลองผิดลองถูกก็ควรที่จะเริ่มตั้งแต่ลูกอายุประมาณหนึ่งขวบนะคะ ซึ่งพัฒนาการในช่วงนี้เด็กจะสามารถพูดภาษาได้ คำสองคำนะคะเป็นภาษาแม่เช่นภาษาไทยนี่เองค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ลองใช้สมุดภาพชี้ไปที่ภาพแล้วก็พูดคำศัพท์แล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษให้ลูกฟังนะคะช่วงแรกๆเด็กอาจจะยังงงอยู่แต่เชื่อไหมคะว่าพัฒนาการของลูกสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วทีเดียวค่ะพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
Modern Mom News สัปดาห์นี้เราเก็บภาพเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ผลิตภัณฑ์เด็กดีนี่ได้จัดกิจกรรมเอาใจครอบครัวดีนี่ ภายใต้ชื่องาน ดีนี่ Family Day ปีที่ แปด ณ ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งซีคอนบางแค ซึ่งงานนี้ได้รับความสนใจจากคุณแม่ตั้งครรภ์และคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอยู่ในวัยแรกเกิดถึง หก ปี เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างอบอุ่น และงานนี้ผลิตภัณฑ์เด็กดีนี่ยังใจดียกโซนช้อปปิ้งมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เลือกซื้อสินค้าในราคาพิเศษกันอีกด้วย และยังมีโซนกิจกรรมต่างๆ ให้น้องๆ หนูๆ ได้ร่วมสนุก เกมซันนี่ซี ห่วงหรรษามหาสนุก เกมส์กัมทาวหมุนตู้ไข่เพิ่มพลัง เกมส์โคลากาแล็กซี่ เกมส์แคนดี้วิลเลจ และโซนกิจกรรมอื่นๆ ให้น้องๆ ได้ใช้จินตนาการ ความคิด และเล่นอย่างสนุกสนานกับครอบครัวอย่างเต็มที่ค่ะ และร่วมค้นหาคำตอบของสัมผัสแรก กับเคล็ดลับที่จะช่วยเสริมสร้างให้ลูกน้อยเป็นเด็กที่มีอัจฉริยะทางอารมณ์ กับการเสวนาภาษาครอบครัว โดยมีครอบครัวอย่างคุณซินดี้ศิริยาบิชอป และคุณหมอพงศักดิ์น้อยพยัคฆ์กุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการและพฤติกรรมเด็ก งานนี้เรียกได้ว่าได้รับความรู้และเทคนิคดีๆไปกันเพียบเลยล่ะค่ะ
เคล็ดลับทำให้น้องอารมณ์ดีเหรอคะก็คงจะต้องเริ่มจากคุณพ่อคุณแม่อารมณ์ดีด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเพราะว่าเขาจะตามตามอารมณ์ของเราด้วยเราต้องระวัง
เออคุณพ่อคุณแม่อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสทุกวัน แล้วก็เลี้ยงลูกอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็สัมผัสกันเยอะๆ บอกรักบ่อยๆ กอดกัน จุ๊บกันตลอดเวลา แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันเยอะๆค่ะ
ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ งานนี้น้องๆจากโรงเรียนต่างๆ ยังมาแสดงความสามารถและโชว์ความน่ารักบนเวทีกันอีกหลายโรงเรียน ที่สำคัญมีการมอบรางวัลทองคำสำหรับผู้ชนะการประกวด ดีนี่ World Photo Contest ให้กับผู้ชนะการประกวดอีกด้วยล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆที่ผลิตภัณฑ์เด็กดีนี่จัดขึ้น เพื่อขอบคุณครอบครัวดีนี่ทั้งสนุกแถมได้ความรู้ที่เป็นประโยชน์มากมายเลยทีเดียวนะคะ เอาเป็นว่าครั้งหน้าจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ที่ไหน ต้องคอยติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดีนี่ไทยแลนด์ ได้เลยนะคะ
สำหรับวิธีการสอนลูกสองภาษาที่นิยมนะคะก็มีสองวิธีด้วยกัน วิธีแรกมีชื่อว่าหนึ่งคนหนึ่งภาษาหรือว่า one parent one language นะคะเช่นคุณพ่อพูดภาษาอังกฤษในขณะที่คุณแม่พูดภาษาไทยพ่อแม่แต่ละคนนะคะเลือกพูดภาษาเพียงภาษาเดียวกับลูกเท่านั้นค่ะและก็ต้องทำแบบสม่ำเสมอด้วยค่ะซึ่งวิธีการนี้จะได้ผลจำเป็นต้องมีสื่อการสอนเพิ่มเติมเช่นการพาลูกไปเล่นหรือว่า play group กับครอบครัวอื่นๆที่มีลูกสองภาษาหรือว่าพาลูกไปเยี่ยมญาติหรือว่าพาไปเที่ยวประเทศที่พูดภาษานั้นด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นประโยชน์กับลูกมาก เพราะว่าลูกจะได้ยินได้เข้าได้เห็นแล้วก็เข้าใจว่าอ๋อภาษานี้มีคนพูดทั่วๆไป คนอื่นๆก็พูดเยอะ ไม่ใช่แค่คุณพ่อคุณแม่พูดที่บ้านอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าเชื่อไหมคะ เด็กจะเฉลียวฉลาดมากเลย เขาจะสามารถค้นหาเหตุผลว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนภาษาที่มีคนพูดแค่คนเดียวเท่านั้นค่ะ บางครอบครัวนะคะก็เริ่มต้นด้วยคำศัพท์ง่ายๆนั่นเองค่ะ ชี้ทุกอย่างที่ลูกเห็นแล้วก็พูดเป็นภาษาอังกฤษ ชัดๆ ช้าๆ โดยเฉพาะเสียงทายนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ต้องทำเป็นประจำด้วยนะคะ ไม่ว่าลูกจะนั่งจะเดินจะทานข้าวหรือว่าเข้าห้องน้ำก็สามารถที่จะสอนลูกได้ เช่นถ้ากำลังเดินเล่นกับลูกนะคะ ก็บอกลูกว่า walk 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 จนกว่าคำศัพท์นั้นจะทั้งเราแล้วก็ลูกคุ้นชินนะคะ หลังจากนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะเริ่มถามคำถามสั้นๆ ง่ายๆกับลูกก็ได้นะคะ เช่นถ้าเกิดเห็นท่าทีว่าลูกกำลังหิวน้ำก็ถามลูกว่า do you want to drink some water แต่ต้องมีท่าประกอบด้วยนะคะ คุณแม่ต้องทำท่าดื่มน้ำแล้วก็ชี้ไปที่แก้วน้ำจะได้ผลเลยค่ะ พักสักครู่ไปชมเคล็ดลับดีๆสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วกลับมาคุยกันต่อค่ะ
ช่วง I am Mom สนับสนุนโดยซิลเดิม ครีมลดรอยแตกลาย สิ่งที่คุณแม่ตั้งครรภ์หลายท่านกังวลเกี่ยวกับรอยแตกลาย ที่อาจจะเกิดขึ้นกับผิวขณะตั้งครรภ์คุณแม่มักจะต้องเผชิญกับปัญหาหน้าท้องลาย ซึ่งนับว่าเป็นปัญหาผิวพรรณที่น่าหวั่นใจอยู่ไม่น้อยใช่ไหมล่ะคะ แต่เราจะดูแลผิวพรรณอย่างไรเพื่อลดความกังวลใจให้กับคุณแม่ตั้งครรภ์วันนี้เรามีทางออกมาฝากค่ะ การดูแลผิวเพื่อลดรอยแตกลาย นอกจากจะเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้ว การออกกำลังกายก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้ค่ะ คุณแม่ควรหาวิธีบำรุงผิวที่เป็นมิตรต่อสุขภาพและผิวพรรณของคุณแม่ โดยการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่รับรองว่าปลอดภัย และที่สำคัญ คุณแม่ควรเลือกใช้ครีมบำรุงผิวตั้งแต่แรกๆเมื่อเริ่มตั้งครรภ์ โดยการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ลดรอยแตกลาย ที่จะช่วยถนอมผิวให้นุ่มชุ่มชื่น ไปตลอดการตั้งครรภ์จนถึงหลังคลอดด้วย ก็จะดียิ่งขึ้นค่ะ ร่วมแชร์เคล็ดลับการมีผิวสวยของคุณ โดยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่หนึ่งสอง สามสามศูนย์สอง สองท่านแรกรับผลิตภัณฑ์ซิลเดิมไปเลยค่ะ
ช่วง Mom Variety
Hello and welcome to Bangkok Chuan Chim with me, Wara Michuton. And today we are here at Wat Phra Si Ratana Sasdaram, or what we call it, Wat Phra Kaew.
Guys, let's go and check it out, see what kind of cool restaurants they have around here. Hi guys, we are at Shaw Pathum Thong, and I have some of the popular menus around here. ฝรั่งเกาะลาว The สิบแปดมงกุฎ soup, the dried tom yum, and the most popular menu here is Ajahn San pork.
Awesome. Hi guys, we are here at the Luk Chin Man Samong Mu Thai Tam, and their most popular menu here is the pig's brain soup. Tastes okay. You gotta try this.
And we are here at another recommended riverside restaurant called Krua Kun Kung in the exclusive Navy Club, with their proudly presented menus such as ปลาเก๋าใต้น้ำ ข้าวอบสับปะรด and Pad Thai. There are so many places we have yet to visit and taste. Tune in next week on Saturday and Sunday, same time, but not the same place.
น้องๆครับ ผักและผลไม้อุดมไปด้วยวิตามินซี และช่วยระบบการย่อยของร่างกาย หากน้องๆไม่ชอบกินผัก อาจจะเป็นอย่างหนูนิดนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าหนูนิดเป็นอะไร ต้องไปชมการ์ตูนกันครับ
บอกเลยว่าหนูนิดไม่กินผัก ไม่สนไม่ให้ใครมาบังคับ ก็ตั้งใจเรียน เหมือนเพื่อนทุกคน แต่บ่อยๆหนูนิดต้องนอนป่วย ทุกคนที่กินผัก หน้าตาดูสดใสแถมตัวโต หนูนิดร้องไห้โฮเมื่อท้องมันผูกหนูนิดไม่กินผัก
ขอเชิญร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆ เพื่อลุ้นรับผลิตภัณฑ์จาก Nutroplex Oligo Plus เพียงคุณร่วมตอบคำถามว่า ผักและผลไม้ชนิดใดที่อุดมไปด้วยวิตามินซีสูง ร่วมสนุกง่ายๆ โดยการส่งคำตอบมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่เบอร์ สี่หนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์สอง ประกาศผลผู้โชคดีสัปดาห์หน้า ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ Nutroplex Oligo Plus
วิธีที่สองอาจจะไม่ได้ใช้กันแพร่หลายเท่ากับวิธีแรก แต่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่หลายคนนำไปใช้แล้วก็ประสบผลสำเร็จดีเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือพูดภาษาที่สองที่บ้าน หรือว่า minority language at home ค่ะ วิธีการง่ายๆของวิธีนี้นะคะก็คือทุกคนในครอบครัวพูดภาษาที่สองที่บ้านค่ะ โดยภาษาที่สองนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาแม่หรือว่าภาษาท้องถิ่นก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดภาษาท้องถิ่นคือภาษาไทยคุณก็สามารถพูดภาษาอังกฤษกับลูกที่บ้านได้ วิธีนี้จะเชื่อถือได้มากที่สุดในการเลี้ยงลูกให้พูดเหมือนเจ้าของภาษา เนื่องจากว่าคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะพูดกับลูกได้อย่างสม่ำเสมอตั้งแต่ลูกเกิดจนโตเลยค่ะ แต่สำหรับวิธีนี้คุณพ่อคุณแม่จะต้องลดเลิกความกังวล ความสงสัยและความไม่มั่นใจออกไปให้หมด คุณอาจจะสังเกตว่าลูกของคุณจะพูดภาษาไทยไม่ดีเท่ากับเด็กครอบครัวภาษาเดียว การที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ลดความกังวลนี้ทำได้ยาก แต่เชื่อไหมคะ หลังจากที่ลูกเริ่มเรียนไปไม่กี่เดือนนะคะ คุณก็จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนค่ะ ตอนนี้ลูกของคุณก็สามารถที่จะพูดได้สองภาษาแบบเท่าเทียมกันแล้วค่ะ แม้คุณจะรู้ว่าอีกหน่อยลูกก็จะตามเพื่อนได้ แต่การที่เราต้องเห็นลูกเผชิญกับความท้าทายทางด้านภาษาอาจจะทำให้คุณพ่อคุณแม่เหนื่อยหดหู่และก็วิตกกังวลนะคะ บางคนกลัวว่าลูกจะพูดภาษาแวดล้อมไม่ได้ จริงๆแล้วปัญหานี้เกิดขึ้นก็ต่อเมื่อลูกไม่มีโอกาสได้คลุกคลีกับภาษาแวดล้อมเลย ตราบใดที่ลูกของคุณยังอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไทยๆ ไปโรงเรียนไทย คุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทย มีญาติไทยนะคะ ลูกของคุณจะพูดภาษาไทยได้แน่นอนค่ะ ตอนนี้ไปพบกับเคล็ดลับดีๆในการดูแลเจ้าตัวเล็กแล้วกลับมาคุยกันต่อนะคะ
ช่วง Baby Healthy สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ ทีโพเบบี้
การเลือกของใช้ให้ลูกรักนั้นสำคัญเป็นอย่างมากเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ควรที่จะทราบนะคะว่าของใช้เด็กที่ดีและก็มีคุณภาพนั้นเป็นอย่างไร รวมไปถึงคำนึงถึงความปลอดภัยของใช้ของลูกรักด้วยค่ะ อย่างเช่นขวดนม สิ่งสำคัญก็คือต้องมีขนาดที่เหมาะรูปทรงจับง่าย แต่ที่สำคัญที่สุดต้องผลิตมาจากพลาสติกที่ดีทนความร้อนได้สูง สามารถเข้าเครื่องนึ่งขวดนมได้โดยไม่เป็นอันตรายค่ะ การทำความสะอาดก็สำคัญค่ะ คุณแม่ต้องถอดชิ้นส่วนของขวดนมออกมาล้างให้ครบทุกชิ้น เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีคราบนมหลงเหลืออยู่ ควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนมเด็ก จากนั้นนำไปล้างในน้ำสะอาดอีกครั้ง และขั้นตอนสุดท้าย คุณแม่ควรนำไปนึ่งหรือว่าต้มก่อนที่จะนำไปใช้ค่ะ นอกจากการเลือกของใช้ที่ปลอดภัยและก็เหมาะสมกับลูกน้อยแล้วนะคะ ความสะอาดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มองข้ามไปไม่ได้ เพื่อสุขภาพที่ดีของลูกน้อยค่ะ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ ทีโพเบบี้
จริงๆแล้ววิธีการไหนก็ใช้ได้ผลนะคะ ถ้าเกิดคุณจัดกิจกรรม หาอุปกรณ์เสริม แล้วก็หาโอกาสให้ลูกได้คลุกคลีกับภาษาที่สองมากที่สุดค่ะ วิธีการอื่นๆที่เป็นที่นิยมแล้วก็ใช้ได้ผลก็คือ การเลือกที่จะพูดหนึ่งภาษาในชีวิตประจำวัน แล้วก็พูดอีกหนึ่งภาษาในช่วงที่เดินทางพักผ่อน โดยใช้ระยะเวลานานในต่างประเทศค่ะหรืออาจจะเลือกพูดหนึ่งภาษาในสถานที่ใดที่กำหนด เช่นโรงเรียน หากลูกของคุณเรียนโรงเรียนที่พูดสองภาษานะคะ แล้วก็พูดอีกหนึ่งภาษาที่บ้านนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าการเลี้ยงลูกให้พูดได้สองภาษานั้นก็มีความยืดหยุ่น แล้วก็มีวิธีการที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่สภาวะของแต่ละครอบครัวค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็ควรเลือกวิธีแบบพื้นฐาน และก็วิธีที่เข้ากับการดำเนินชีวิตของครอบครัวมากที่สุดค่ะจำไว้นะคะว่าถึงแม้ว่านักวิ่งจะผ่านการฝึกซ้อมมามากขนาดไหน แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะวิ่งมาราธอนเข้าสู่เส้นชัยได้ หากใส่รองเท้าผิดขนาด และการฝึกฝนที่ทำมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรคุณนะคะ หากรองเท้าที่สวมใส่นั้น ไม่สบายคับหรือว่าหลวมเกินไปนั่นเองค่ะ จำไว้นะคะว่าการเลี้ยงลูกให้พูดสองภาษา ไม่ใช่ว่าภาระทั้งหมดจะต้องตกมาอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่ และไม่ใช่ว่าคุณจะต้องอดทนทำคนเดียวเท่านั้น เพราะเดี๋ยวนี้ก็มีคอร์สสอนภาษาโรงเรียนสอนภาษา สื่อเทคโนโลยีต่างๆ playgroup หรือแม้กระทั่งการพาลูกไปเที่ยวต่างประเทศที่พูดภาษานั้นก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สามารถส่งเสริมพัฒนาการทางด้านภาษาของลูกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ช่วง Mom Relax
Hi guys, and we want to welcome you back to Bangkok, Chuan Chim. And today we are here at Wat Phra Chetupon Wimon Mangkhalaram Rajawaramahawihan, or what we know as Wat Po. It's truly because of the beautiful culture, smiling faces, variety of products, and the exquisite menus. No wonder people from all around the world would come to visit Bangkok, which is now being voted as the world number one tourist attracted city.
Let me tell you a secret. The word on the street says if you come around here, you have to try the Sukhothai noodle.
Coconut Palm Restaurant. They are specialized in Sukhothai noodle, a rare and special recipe of noodle from Sukhothai province, along with other mouth-watering menus. And here is another recommended restaurant, Vivi the Coffee Place. With a riverside view of the Chao Phraya River, you can marvel at Arun Temple as you chill out with your favorite coffee blend and awesome tasting cake or other bakeries.
So come and check it out yourself.
We are so out of time for Bangkok Chuan Chim, but you can follow us and see us next week on Saturday and Sunday, same time, but not the same place.
Mmm.
สวัสดีครับ
See you again บางกอกชวนชิม บ๊ายบาย
ฝันอยากเป็นนักบินอยากเป็น ฝันอยากเป็นหมอฟัน
เด็กๆอาจทำตามฝันไม่ได้ ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรง ที่โรงพยาบาลเด็ก เราพร้อมที่จะดูแลรักษาอย่างเต็มที่ แต่ด้วยจำนวนเด็กป่วยที่มีมากทำให้สถานที่แออัดไม่เพียงพอ
ขอเชิญทุกท่านร่วมสมทบทุนสร้างตึกผู้ป่วยใหม่ อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาราชินี
ช่วยกันนะคะ
รายการ Modern Mom ร่วมกับสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ขอเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่ผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสร้างกุศลโดยการสมทบทุน สร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชินี ศูนย์การแพทย์เฉพาะทางโรคเด็ก ผู้สนใจสามารถติดต่อได้โดยตรงที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณ Center Point Hotel สีลม ที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่กับ Modern Mom เพราะ Modern Mom เข้าใจเข้าถึงทันยุคสมัยเรื่องคุณแม่ตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูก สำหรับวันนี้ซินนี่ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ